คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงสุดท้ายของลับคมข่าวในวันนี้นะคะเราคุยกันประเด็นการอุ้มบุญนะคะกับกฎหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้นะคะดิฉันขอต่อที่คุณหมอแท้จริงนิดนึงแล้วกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนแล้วก็
ครับ ครับ
ความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของการค้ามนุษย์ด้วยเมื่อกี้เราคุยค้างกันถึงเรื่องของการเลือกเพศมันมีแง่มุมยังไงที่น่าสนใจบ้างคะ
อืม ครับ เอ้า การเลือกเพศเนี่ยเป็นการเลือกปฏิบัตินะอยากได้อย่างนี้ธรรมชาติเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์เลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมเวลาสามีภรรยาจะมีบุตรมันเลือกไม่ได้อะ
ค่ะ
ออกมายังไงก็อย่างนั้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในโลกเนี่ยเขาห้าม เป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมอะเรื่องนี้
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้คือทำมาได้แต่ว่าเขาไม่ให้ทำ
อืม
นะคนละเรื่องกันนะ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะทำได้แต่เขาบอกว่าทำอย่างเงี้ยมันผิดศีลธรรม ไม่ควรจะทำ
ซึ่งบางทีเราก็คาดไม่ถึงนะคะใช่ไหมคะ
มันเป็นการเลือกปฏิบัตินี่
อืม
คุณจะเลือกอย่างนี้คุณไม่ชอบอย่างนี้มันไม่ได้นะครับ
อืม
เรื่องของ สิทธิมนุษยชนเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือห้ามเลือกปฏิบัติ
แต่เอาเข้าจริงไหมคุณหมอ คือ ถึงทำไป
ครับ
คุณหมอ ที่รับทำเด็กหลอดแก้วหรือว่า ทำปฏิบัติการนี้ให้เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ไม่มีใครรู้อยู่ดีถูกไหมคะมันขึ้นอยู่กับจรรยาบรรณเท่านั้นเลย
ก็ถูกต้องก็นี่ไง
ของคุณหมอเลย
ถึงได้บอกว่ามันเป็นเรื่องของจริยธรรมเป็นเรื่องของศีลธรรมคุณธรรม
อืม
ของหมอเนี่ยสูงมากเลยในเรื่องนี้ นะแล้วเรื่องทั้งหลายเนี่ยก็คือเรื่องของสิทธิมนุษยชนทั้งนั้น
ค่ะ
นะเด็กที่จะเกิดมาเขามีสิทธินะมนุษย์เนี่ยมันมีศักดิ์ศรีอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ว่า
อืม
มันไม่ใช่สินค้า
ค่ะ
มนุษย์เนี่ยมันมีศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ หมายถึงว่าเขาต้องยืนอยู่ในสังคมได้อย่างไม่อายใครครับเนี่ยคือศักดิ์ศรี
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าต้องแอบซ่อนๆหรือว่าใครมีใครมาตีตาหน้าว่าไอ้นี่เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ นี่เป็นเรื่องสำคัญของสิทธิมนุษยชน
ค่ะค่ะ
นะครับ
ดิฉันพอจะเข้าใจคือถ้าเราพูดกันถึงในแง่ของจรรยาบรรณวิชาชีพทุกคนตั้งความหวังไว้สูงอยู่แล้วว่าคุณหมอต้องมีจรรยาบรรณวิชาชีพแต่เราก็ไม่สามารถบังคับทุกคนให้
ถูกต้อง
มีจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างที่เราต้องการได้นะคะหรือว่าสังคมคาดหวังได้เพราะเราเป็นมนุษย์กันอยู่
มนุษย์นะครับ ก็ต้องมีกฎกติกาไง
ค่ะ
คือถ้าปล่อยฟรีเนี่ยแน่นอนมีอย่างนี้เพราะต้องมีกฎหมายฉบับนี้ถึงสำคัญไงครับ
ค่ะ
ต้องมีกฎกติกาขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูแลเรื่องนี้ เพราะโอกาสที่จะเอาเรื่องนี้ไป abuse ไปทำให้เกิดการค้ามนุษย์อะไรมีสูงมาก
ค่ะ
เหมือนอินเทอร์เน็ตนะฮะ
อืม
คนที่เขาคิดอินเทอร์เน็ตมาก็เพื่ออะไรอุ้ยมันมีประโยชน์มหาศาลแต่เดี๋ยวนี้เห็นไหมมีคนเอาอินเทอร์เน็ตไปใช้ในด้านไม่ดีก็ต้องมีกฎหมายมาว่าอย่างนี้ทำไม่ได้ทำไม่ได้แต่ถามว่ามีใครเอาไป
ค่ะ
อะไรอะแอบแอบทำไหมก็มีก็เดี๋ยวไล่จับกัน
ค่ะ อืม
เหมือนกันนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นยิ่งไม่มีกฎหมายยิ่งเสร็จใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะ
มันต้องรีบมีกฎหมายตรงนี้มาเพื่อที่ไปคุ้มครองครับคุ้มครองเด็กที่จะเกิดมา
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมว่ามีปัญหาแน่ครับในอนาคตครับ
อืมค่ะค่ะคุณหมอเมธีคะ มีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาแล้วมันจะสามารถทำให้จรรยาบรรณวิชาชีพทางแพทย์สูงขึ้นบ้างไหมคะ
ผมคิดว่ากฎหมายกับจริยธรรม
คนละเรื่องกัน
คนละเรื่อง ethic กับ law law ก็คือกติกาที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นสิ่งที่มนุษย์ เขียนขึ้น กฎหมายเปลี่ยนได้
ค่ะ
ตามเวลาตามสถานการณ์ วันนี้ผิดอันหน้าถูก มันเปลี่ยนได้แต่จริยธรรมเนี่ย
ค่ะ
บางทีเราเกิดมาเราก็รู้สึกว่าอย่างเงี้ยควรหรือไม่ควรหรือเราถูกอบรมมาหรือไม่ถูกอบรมเราก็รู้ว่าควรหรือไม่ควรนั่นจริยธรรมเนี่ยอย่างที่ท่านอาจารย์ประมวลพูด ethic เนี่ยมันสูงกว่า law
ค่ะ
เรื่องที่ถูกจริยธรรม นะก็มักจะถูกกฎหมายแต่บางเรื่องที่ถูกกฎหมายไม่ได้แปลว่า ไม่ถูกทางจริยธรรมอาจจะผิดจริยธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ethic มันจะสูงกว่า ส่วนที่ว่าแพทย์ ต้องมีจริยธรรมสูงกว่าจริงๆคงไม่ใช่แพทย์นะฮะ จริงๆหลายๆวิชาชีพ
มนุษย์
อัยการศาล จริยธรรมนี่ผมเผลอๆบางทีอาจจะต้องสูงกว่าแพทย์อีก นะฮะวิชาชีพสื่อมวลชนก็มีจริยธรรม
ค่ะ
เราได้ข่าวงี้มาเราควรเปิดหรือไม่เปิด
อืม
เราจะเอาอะไรเป็นเกณฑ์ก็ผมว่า
ค่ะ
จริยธรรมก็มันสูงกว่าเพราะฉะนั้นการมีกฎหมายเนี่ยถ้าถามว่าทำให้จริยธรรมแพทย์สูงขึ้นไหม
อืม
ผมคิดว่าไม่เกี่ยวแต่ทำให้ แพทย์ต้องตระหนักหรือคิดหรือคนที่จะกระทำต้องคิดให้ละเอียดก่อนว่าทำแล้วเนี่ย ผลที่ตามมาคืออะไรถ้าคุณเจตนา
ค่ะ
violate คือละเมิด สิ่งที่ตามมากฎหมายตามส่วนจริยธรรมถ้าพูดภาษาทางพระก็เป็นเรื่องกฎแห่งกรรมก็ไปว่ากันเองของใครของมัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะดิฉันมีข้อมูลที่ได้มาจากการสืบค้นนะคะคุณผู้ชมว่าธุรกิจอุ้มบุญจริงๆแล้วประเทศไทยเรานี่เป็นแดนสวรรค์ของต่างชาติเลยนะคะคือเอาง่ายๆเลยคุณผู้ชมคือเราไม่มีกฎหมายที่จะบังคับหรือว่าเอาผิดกับคนที่เป็นกระบวนการในการกระทำกระบวนการอุ้มบุญนี้นะคะทีนี้ดิฉันถามต่อว่า ในแง่ของคุณหมอนะคะ จากข่าวที่ปรากฏมาก่อนหน้านี้หลายคนกังขาคือ หมอสอบหมอหมอตรวจสอบหมอเอง จะโปร่งใสได้ขนาดไหนนะคะอันนี้คืออันแรกอันที่สองคือ เมื่อมีรายชื่อของคุณหมอที่เป็นผู้ใหญ่ในวงการเป็นบิ๊กเนมขึ้นมาในวงการ สังคมอีกหน่อยจะเพิกเฉยหรือเปล่า
ผมขอตอบคำถามแรกก่อนนะหมอตรวจสอบหมอ ผมขอยกตัวอย่างก่อนนะถ้าอัยการหรือผู้พิพากษา ส่อเจตนาหรือ คำพิพากษาหรือคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง สงสัยว่าจะถูกหรือชอบด้วยหรือไม่ใครตรวจสอบ
ค่ะ
ก็คือ อัยการตรวจสอบอัยการ
ค่ะ
ผู้พิพากษาก็คือกรรมการผู้พิพากษาก็จะตรวจสอบผู้พิพากษาตำรวจสงสัยว่าปฏิบัติเกินหน้าที่หรือไม่ก็จะมีกตล.คณะกรรมการตำรวจตรวจ เหตุผลที่วิชาชีพเหล่านี้ต้องมีการตรวจสอบจากคนในกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะ ที่คนนอกไม่เข้าใจรายละเอียดถึงแม้จะเขียนเป็นบรรยายเป็นตัวหนังสือยังไงก็ไม่มีทางเข้าใจจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ให้ทนายความมาตรวจสอบว่าแพทย์ทำถูกหรือไม่แค่เปิดเวชระเบียน ก็ตันละไม่เข้าใจภาษาที่แพทย์เขียนไว้ไม่เข้าใจเทคนิคหรือขั้นตอนหรือปัญหางั้นเนี่ยคงไม่ใช่ว่าแพทยสภาต้องการให้แพทย์สอบแพทย์เพื่อจะช่วยกันเพราะอันนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นปกติเป็น normal ของทุกสังคมในโลก ต่างประเทศก็เป็นแบบนี้เหมือนกันในเรื่องที่เกี่ยวกับวิชาชีพเฉพาะ
ค่ะ
ยกเว้นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้อง แพทย์ไปฆ่าคนอันนี้ไม่ต้องอันนี้ศาลโน่นไปตามกฎหมายเรื่องปกติ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นประเด็นส่วนคำถามที่2เนี่ยนะฮะประเด็นเรื่องว่า Big Name ต้องยอมรับก่อนว่าเทคโนโลยีการช่วยเจริญพันธุ์เนี่ยต้องมีความรู้เฉพาะ
Big name ค่ะ
อย่างที่ท่านอาจารย์ประมวลพูด ราชวิทยาลัยสูติแพทย์นรีแพทย์เนี่ยถึงต้องออกคำสั่งว่าใครจะทำต้องได้รับการรับรองคือ certify ตีตาว่าคนนี้เก่งจริงทำได้จริง
ตอนนี้มีแค่ 200กว่าคนในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ
200กว่าคนที่จะทำได้สถานที่จะทำก็ต้องรับรองจาก ราชวิทยาลัยกับกระทรวงสาธารณสุขให้การันตีปั๊มว่าเปิดได้ทำได้จริงๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาทำแน่นอนต้องเป็นคนที่มีความรู้ คนที่ความไม่รู้ความรู้ก็ต้องยอมรับว่าก็ต้องมีอาวุโสมีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งใช้เวลานานเพราะฉะนั้นก็ คงไม่น่าจะแปลกใจว่าทำไมถึงว่าจะเป็นชื่อบิ๊กไม่บิ๊กเนี่ยผมไม่ทราบนะฮะแต่ว่ากระบวนการสอบของแพทยสภาเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย จริงๆที่บอกว่าแพทยสภาสอบแพทย์กันเองจริงๆในปัจจุบันเนี่ยไม่เชิงเป็นอย่างนั้นแล้วนะเพราะองค์ประกอบของคณะกรรมการไต่สวนหรือสอบสวนเนี่ย
ค่ะ
มีทั้งอัยการ มีทนายมีตำรวจอยู่ในแพทยสภาแล้วตอนนี้เป็นมานานแล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปพูดกันเนี่ยคือไม่ทราบข้อเท็จจริง
ค่ะ อืม
นะฮะคือมีอยู่แล้วมันมีอัยการมีทนายเขาจะมาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยกเว้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเทคนิคเขาไม่เข้าใจเขาก็จะฟังแพทย์ว่าจะว่ายังไงแต่เรื่องขั้นตอนวิธีการสอบสวนเนี่ยมีคนนอกแต่เป็นคนนอกซึ่งเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วมาเป็นตัวแทนนั่งอยู่ด้วยคือมันสกรีนให้หนึ่งชั้นก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอย่างที่ท่านนายกแพทยสภากล่าวเมื่อวานก็คือเวลาสอบกรรมการที่ถูกตั้งขึ้นมาสอบเนี่ย ไม่ใช่มีแต่แพทย์ จะมีคนนอกเข้ามาด้วย ที่เข้ามาช่วยให้ความเห็นงั้นถ้าเราทำไม่ดีเดี๋ยวเขาก็ไปเล่าลุยกันเอง มันต้องมีแน่ถ้าออกไปเพราะเขาออกไปพูดเราไม่สามารถห้ามเขาพูดได้
ค่ะ ค่ะ
งั้นทุกวันนี้มีอยู่แล้วที่เป็นคนนอก
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
งั้นขั้นตอนการสอบตอนนี้ก็คือโดยปกติมันจะมีขั้นตอนการสอบที่เป็นมาตรฐาน เป็นปกติเป็น pathway เป็นทางเดินปกติคือมีการไต่สวนจริยธรรมสอบสวนกระบวนการใช้เวลาเป็นปี แต่ในกรณีนี้เท่าที่ผมทราบเนี่ยท่านอาจารย์ประมวล แล้วก็ท่านเลขาธิการท่านนายก น่าจะมีความคิดในการทำเพราะเนื่องจากเป็นเรื่องที่สนใจของสังคมก็อาจจะต้องเร่งรัดให้ดำเนินให้มันเร็วขึ้น
ค่ะ
แต่จะเร็วแค่ไหน
คำว่าเร็วนี่คือนานสักขนาดไหนคะ
คือต้องบอกก่อนว่ากระบวนการปกติเนี่ยใช้เวลาเป็นปี เป็นปีเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้อยากให้เป็นปีเพราะทุกวันนี้ขนาดเราทำรอบคอบมีคนมาตรวจสอบ แพทยสภามีคำสั่งลงโทษแพทย์ หรือบางทีบอกว่ายกมูลหรือมือไม่ลงโทษหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทุกวันนี้เนี่ย มีแทบตลอดคือมีการฟ้องแพทยสภาโดยผู้ถูกสั่งลงโทษว่าไม่ชอบไปฟ้องศาลปกครอง
ค่ะ
กรรมการที่มาตรวจสอบเนี่ยเป็นจำเลย
อืม
นี่ขนาดทำรัดกุมก็ยังโยนอย่างนั้นแต่กรณีถ้าเป็นเรื่องเร่งด่วนเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้เท่าที่ทราบท่านเลขาธิการก็มีความคิดว่า
กลายเป็นอย่างนั้นไป
จะทำให้มันเร็วขึ้นอาจจะต้องตั้ง
ค่ะ
ชุดพิเศษซึ่งอาจารย์ประมวลเองก็เสนอไปแล้วว่าอาจารย์ประมวลก็เป็นคนแรกที่คิด ทำเทคโนโลยีเด็กหลอดแก้วในเมืองไทยท่านก็กังวลท่านก็มีส่วนร่างกฎหมายก็อยากให้มันคลอดเร็วๆนะฮะแล้วก็
ค่ะค่ะ
กระบวนการนี้ถ้ายังมีปัญหาคลุมเครือว่านี่ทำผิดหรือถูกเป็นอุ้มบุญหรืออุ้มบาป วิธีเดียวที่จะเคลียร์ได้คือต้องมีผลสอบออกมาโดยเร็ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าทางแพทยสภาคงไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ว่าข้อจำกัดมีหลายอย่างอย่างที่ผมบอกเราแพทยสภาไม่มีดาบหลายอย่างอยู่ในมือ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะรอฟังคำตอบอยู่ถึงเป็นปีก็ยังคงรอฟังอยู่นะคะคุณหมอประมวลครับปิดท้ายให้หน่อยนะคะสำหรับช่วงท้ายของรายการวันนี้นะคะคู่สามีภรรยาที่ไม่สามารถมีบุตรได้นะคะต้องใช้อสุจิหรือว่าใช้ไข่คนอื่น ญาติโกโหติกาก็ไม่มีนะคะคุณหมอมีข้อแนะนำไหมคะทำยังไงให้ชีวิตจะเป็นสุขได้ อย่างเพียบพร้อมอย่างที่เขาต้องการบ้าง
ครับผมเองก็ สอนลูกศิษย์เป็นประจำปัจจุบันก็ยังสอนพวกที่จะมาฝึกอบรมจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะเนี่ยบอกว่า
ค่ะ
หลักการนี้ก็เป็นหลักการเกือบจะเรียกว่าเป็นสากล <coughs> ขอโทษก็คือว่าหนึ่ง แนะนำเขาบอกว่าอาจจะเขาเองไม่ใช่เป็นคู่เดียวในโลกนี้ที่ไม่มีลูกยังมีคนอีกเยอะ
ค่ะ
อาจจะมีสถานภาพทางเศรษฐกิจและสังคมสูงกว่าเรา ก็ยังไม่สามารถมีบุตรได้ก็อยู่กันสองคนตายายไปอันที่หนึ่ง
ค่ะ
ขั้นตอนที่สองก็บอกว่า เนื่องจากมีทรัพย์สมบัติมาก อยากจะมีคนดูแล ผมก็จะแนะนำบอกว่า ไปหาหลานทางฝ่ายสามีหรือฝ่ายภรรยามาเป็นบุตรบุญธรรม มีไหม ก็ยังบอกอีกบอกว่าหนูไม่มีพี่น้องเลยมีคนเดียวเกิดมา
เป็นลูกโทนฮะ
ลูกโทน อ้าวผมก็บอกอันที่สามก็ลองไปดูที่ว่าสถานสงเคราะห์ต่างๆที่คุณแม่คุณพ่อแม่เขาทอดทิ้งไปหนีไปอะไรตัวแล้วแต่เขามีเยอะแยะไป
ถือว่าช่วยเหลือสังคมด้วยนะ
ไปเอามาดู เขาก็บอกว่าแหมไม่ใช่มีอะไรสายเลือด เชื้อเลือดเนื้อเชื้อไขกันเลย หลานของพี่ของน้องก็ยังเรียกว่าเป็นพี่เป็นน้องนี่เป็นคนอื่นเลย ก็ไปพิจารณาดู
ค่ะ
ผมบอกว่าในการตัดสินใจที่จะใช้ เซลล์สืบพันธุ์ของคนอื่น ใครเราไม่ได้มีผูกพันทั้งสายเลือดเลยถูกไหมครับ ไปคิดดูให้ดี
อืม
แล้วตกลงแล้วไปคิดดูดีผมก็จะให้เวลา3 เดือนหรือ6 เดือน ไปพิจารณาดูก่อนให้ท่องแท้ก่อน
ค่ะ
ถ้าหากว่าตัดสินใจไงเข้ามาบอกเราแล้วเราก็ได้ดำเนินการให้
อืม
นั่นเป็นหลักการ
ค่ะ
ที่ผมอยาก จะ เล่าให้ฟัง
อืมค่ะไม่มีลูกในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วนะคะเป็นเรื่องปกติแล้ว
นะครับ ถูก ถูก
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วคุณหมอไม่กลัวตกงานเหรอคะอย่างงั้น <chuckles>
อ๋อไม่กลัวแล้วครับผมคิดอย่างนี้นะครับว่า <coughs> คนเป็นแพทย์นะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่าสังคมเนี่ยให้เกียรติมาก
อืม
ในไว้เนื้อเชื่อใจ
ค่ะ
แล้วก็มี ศรัทธาถูกไหมครับ ผมก็สอนลูกศิษย์ตลอดเวลาในเมื่อว่าสังคมเขามอบความไว้เนื้อเชื่อใจ ให้เรานะแล้วเราเนี่ยก็มีสิทธิ์ เกือบทุกอย่าง ในการดูแลรักษาพยาบาลเขา คุณหมอเมธีเป็นผู้เชี่ยวชาญผ่าตัดทางสมอง คนที่ถูกอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุวันจำเป็นต้องทำผ่าตัดเขามอบให้เพราะเขาเชื่อใจเขาศรัทธา
ค่ะ
แต่ผมก็สอนลูกศิษย์บอกว่า ทรัพยากรสูงสุดของคนที่เป็นแพทย์ก็คือผู้ป่วย
อืม
เราต้องคำนึงถึงเขาอย่างมากในทุกแง่ทุกมุม
ค่ะ
นะครับเพราะถ้าเราไม่ดีใครก็จะมาให้เรารักษา
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วผมก็ทราบว่า เวลาศาลท่านตัดสิน ว่าแพทย์ประมาทเลิศอะไรเนี่ย ท่านก็จะใช้คำว่า สังคมเนี่ย มอบให้ท่าน ท่านต้องใช้วิจารณญาณอย่างดีท่องแท้สูงกว่าบุคคลปกติ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ ถ้าท่านพิจารณาว่าแพทย์ผู้นั้นได้กระทำดังกล่าว ก็จะรอดพ้นจากการถูกลงโทษ
อืม
นะผมซึ้งในคำนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมก็อยากจะ วิงวอนเพื่อนวิชาชีพด้วยกันนะ สังคมมอบ เกียรติศักดิ์และศักดิ์ศรีของคนเป็นแพทย์ ในผู้ประกอบวิชาชีพนะ พึงดำรงไว้
ค่ะ
ในเกียรติและศักดิ์ศรีจริยธรรมของคนเป็นแพทย์
ค่ะ
ถ้าเรามีแล้วเนี่ยผมคิดว่าปัญหาจะน้อยลง
ค่ะ
กฎหมายอย่างที่อาจารย์คุณหมอมาทีพูดไปแล้วนะ ถ้าคนที่ อ่อนด้อยในเรื่องของจริยธรรม กฎหมายก็ต้องออกมา
ค่ะ
เขียนกฎกติกา เพื่อที่จะนำทางไปสู่ของการลงโทษ
ค่ะ
ผู้นั้นเพราะฉะนั้นกฎหมายนี้ก็ผมอยากเห็นออกมาก็คือเป็นการป้องปราม
ค่ะ
นะฮะคงไปแก้จริยธรรมไม่ได้
ค่ะ
แต่ในทำนองเดียวกันก็แพทยสภาก็ต้องพยายามทุ่มเททุกอย่าง พวกเราในฐานะที่เป็นแพทย์อย่างผมรุ่นอายุมากนี่ ก็จะชี้นำชักจูงให้รุ่นน้อง
ค่ะ
พยายามผดุงเกียรติศักดิ์ศรี
ของคนเป็นแพทย์เอาไว้
ถูกต้องจะทำสูงกว่ามากผมคิดอย่างนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้ง3ท่านมากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือลับคมข่าวนะคะสิ่งที่ต้องคุยกันวันนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องกฎหมายอย่างเดียวแต่ว่ามันขยายความไปถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องของสิทธิเด็กนะคะรวมถึงจรรยาบรรณของวิชาชีพแพทย์ด้วยนะคะฝากความหวังไว้กับทุกคนเพื่อที่ว่ารายการลับคมข่าววันนี้น่าที่จะบอกอะไรคุณผู้ชมบางอย่างได้อย่างน้อยที่สุดค่ะคุณผู้ชมคะกฎหมายไม่มียังไม่สำคัญเท่ากับจรรยาบรรณไม่มีนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ